เป่าไปแล้วต้องระวังนะครับบางทีเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ถอยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวบอลตั้งข้างหน้าแล้วตอนนี้นะครับมีน่าจะเหวี่ยงนะครับเพราะอันตรายมากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เพราะตอนนี้จะต้องที่อยู่ ต้องระวัง อะไรที่เด็กได้ครับเกิด ต้องหลบนะครับ น้องต้องระวังหน่อยนะน่ะเสื้อชมพูนั่นน่ะที่พ่อนะฮะ พ่ออุ้มอยู่นะต้องระวังนิดนึงนะครับ เต็มตัวครับเต็มตัวขึ้นแล้วครับ นะครับซ้ายขวา ท่านที่มาภายในงานนะครับคืนนี้นะครับหลังจากที่บอลลูนลอยไปแล้วนะครับแล้วเราก็จะลอย ในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับเราจะมี night show ซึ่งแสดงอยู่บริเวณพื้นที่โลกเราที่ด้านพื้นนะครับ ท่านใดที่มีกล้องมีอุปกรณ์ถ่ายทำนะครับเชิญเลยนะครับเอาเก็บไว้สวยๆสำหรับหน้าโทรศัพท์ของท่านนะครับ ดูนะครับบอลลูนนั้นขึ้นได้แต่ละลูกนะครับตัวเยอะมากดึงนะทีมงานเป่า นะเป่าที่เค้กเข้าไปนะครับ LPU ปตทให้การสนับสนุนนะครับ ตัว เฮ้ยรถไหลแล้ว ต้องระวังครับต้องระวังครับ เห็นไหมครับ งาน น้องๆทหารที่น่ารักนะครับบอลลูน ลงด้านหลังนะครับไม่ว่าจะลงนะครับลอย ถ้าอยู่ต้องระวังครับ แล้วนี่นะครับเราต้องเอา รถมาโยงผูกไว้เพื่อไม่ให้โดน สอง ครับถอยก่อนครับ ด้านหลังครับด้านหลังต้องหลบหน่อยนะครับระวังนะครับเตรียมตัวปล่อยนะครับขวาครับทางขวา ผมบอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากนะครับอันตรายเห็นไหมครับ รถผมไม่รู้ ว่านะครับ บริเวณนี้เลยนะครับ แต่วันนี้นะครับถือว่าพิเศษ ลูกทีเด็ดงวดนี้ไปเลย โหเห็นไหมครับว่าแรงไหม